ตอนที่เจ็ดสิบสาม ถังหยางที่เห็นท่าทางของนางที่กำลังถือมีดอยู่หัวใจก็เต้นแรง ซึ่งในตอนที่เขากำลังจะเอ่ยปากพูด หยู่เหวินฮ่าวก็ค่อยๆลุกขึ้นโดยใช้มือยันเอาไว้ พร้อมกล่าวเสียงทุ้ม พระชายามาหาข้า พวกเจ้าออกไปกันก่อนเถอะ กูซื่อมองไปทางเขา แน่ใจหรือพะยะค่ะ ไปเถอะ หยู่เหวินฮ่าวตอบกลับ กูซื่อพยักหน้าก่อนจะหันไปพูดกับถังหยาง ไปกันเถอะ ถังหยางนั้นรู้สึกกังวลเป็นอย่างมาก เพราะเมื่อสักครู่นี้กูซื่อเพิ่งจะมาแจ้งข่าวว่าพระชายาเมาสุราเพิ่งส่งกลับไป ตอนนี้ก็วิ่งมาที่นี่พร้อมถือมีดเสียแล้ว มาโดยไม่ทันตั้งตัวใดๆทั้งสิ้น หญิงสาวคลั่งฤทธิ์สุรานับว่าอันตรายเป็นอย่างมาก แต่ว่าถึงบาดแผลของท่านอ๋องยังไม่หายดี แต่การที่จะแย่งมีดมาจากมือของพระชายาคงจะไม่ใช่ปัญหาอะไร จากนั้นเขาและกูซือก็พากันเดินออกไป ปิดประตูซะ หยวนชิงหลิงยกมีดขึ้นพลางกล่าวอย่างเยือกเย็น ถังหยางหันไปทางหยู่เหวินเฮา หยู่เหวินเฮาจึงกล่าว ทำตามที่พระชายากล่าวเถอะ ตอนนี้นางมีอาวุธอยู่ในมือ สุดแต่นางจะว่าเถอะ ทันทีที่ประตูปิดลง ภายในตำหนักก็สงบลง หยวนชิงหลิงหายใจหอบ หน้าอกขยับขึ้นลงไม่หยุด หยู่เหวินเฮ่ามองไปยังนางด้วยใบหน้าที่ไม่ได้โกรธเคืองอะไร ท่านประชดข้า หยวนชิงหลิงที่ได้ยินประโยคที่เขาพูดเมื่อสักครู่นี้ ยิ่งโมโหยิ่งขึ้น นางมีอาวุธ เลยต้องเอาตามที่นางพูดเช่นนั้นหรือ นางรู้ดีว่าต่อให้นางมีปืนกลอยู่ในมือ แต่เมื่ออยู่ต่อหน้าของเขา ยังไงนางก็เป็นเพียงผู้ที่อ่อนแอกว่าอยู่ดี ไม่ได้ประชดประชันเจ้า เพียงแต่เจ้าเมาแล้ว หยู่เหวินเฮ่าลองเดินเข้าไปพร้อมกล่าวด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน อย่าเข้ามา ยืนอยู่ตรงนั้นแหละ ท่านเข้ามาแล้วข้ารู้สึกไม่ปลอดภัย หยวนชิงหลิงชี้มีดไปพร้อมกล่าวด้วยความโกรธ ในมือข้านั้นไร้อาวุธ ทั้งยังได้รับบาดเจ็บสาหัสอีก ควรเป็นข้าสิที่ต้องรู้สึกไม่ปลอดภัย หยู่เหวินเฮ่ากล่าว หยวนชิงหลิงพยายามที่จะหลีตาลงเพื่อที่จะให้ดูเหมือนมือสังหารมากที่สุด แต่ว่าสุราก็ดันขึ้นหัวมากเกินไป จึงทำให้ดวงตาของนางนั้นกลมใส ไม่มีกลิ่นอายสังหารเลยแม้แต่น้อย นางสะบัดหน้าเล็กน้อย หลังจากที่วิ่งมาก็รู้สึกว่าโลกมันหมุนมากกว่าเดิม แม้แต่หยู่เหวินเฮ่าที่อยู่ตรงหน้าของนางก็เคลื่อนไหวไปมาไม่อยู่กับที่ นางจึงสบถคำหยาบออกมา แม่เจ้าเอ้ย ข้าขอเตือนเลยว่าท่านอย่าขยับ หยู่เหวินเฮ่ายกมือขึ้นอย่างว่าง่าย ข้าไม่ได้ขยับ หยวนชิงหลิงจะต้องรีบแก้ปัญหาอันยุ่งยากนี้ให้เร็วที่สุด เพราะตอนนี้นางง่วงนอนเป็นอย่างมาก ข้าถามท่านหน่อย เหตุใดท่านจึงได้บอกว่าข้าไม่ยินยอมที่จะให้ท่านอภิเษกพระชายารองกัน หยู่เหวินเห้าจ้องนางกลับ ก็เพราะเจ้าไม่ยินยอม ข้าไปบอกตอนไหนกันว่าข้าไม่ยินยอม หยวนชิงหลิงตอบกลับอย่างฉุนเฉียว พร้อมกับยกมีดในมือขึ้นอีกครั้ง แต่แล้วเศษเนื้อที่ติดอยู่หลังมีดก็ลอยออกมา แล้วตกลงบนศีรษะของนาง นางจึงเอื้อมมือขึ้นหาอย่างทุลักทุเลก่อนจะโยนเนื้อก้อนนั้นลงพื้นอย่างรุนแรง นางรู้สึกว่าท่าทางเช่นนี้ดูมีพลังอย่างมาก ดังนั้นเมื่อต้องเผชิญหน้าก็ยิ่งทำให้เพิ่มความน่าเกรงขามมากขึ้นไปอีก หยู่เหวินห้าวกระตุกริมฝีปากขึ้น ก็ในตอนที่พวกเราพิเศษกัน เจ้าได้กล่าวไว้ว่าห้ามให้ข้าภิเษกพระชายารองอีก ใช่หรือ หยวนชิงหลิงเอียงหน้าหนีคิดอยู่ครู่หนึ่ง แต่ก็คิดไม่ออก ทั้งยังไม่มีเรื่องนี้อยู่ในความทรงจำเลยสักนิด จำไม่ได้แล้วงั้นหรือ เช่นนั้นข้าจะพาเจ้ารื้อฟื้นความจำเสียหน่อย หยู่เหวินเฮาเดินเข้ามาหานางอย่างเงียบๆ ก่อนที่จะกล่าวด้วยน้ำเสียงอันทรงเสน่ห์ เหตุการณ์ในตอนนั้นเจ้ายังจำได้หรือไม่ วันนั้นข้าดื่มจนมีอาการสลึมสลือกลับไปยังห้องหอ แล้วเจ้า หยวนชิงหลิงดึงดังที่จะฟัง พร้อมกับพยายามเบิกตาให้กว้าง ก่อนจะเห็นใบหน้าอันบวมเป่งของเขาเคลื่อนไหวไปมาอยู่ตรงหน้า นางจึงเดินถอยหลังออกไป ท่านเดินออกไปเสียหน่อย อย่าเข้ามา แล้วก็พูดเรื่องของท่านต่อไป หยู่เหวินเฮาที่เกือบจะจับข้อมือของนาง แม่หญิงคนนี้ช่างรู้สึกตัวเร็วเสียจริง จนเขาเริ่มรู้สึกอารมณ์เสียขึ้นมา แต่ทว่าเขาก็ถอยหลังออกไปแล้วจ้องมองนางเขม็ง หยวนชิงหลิงกล่าวอย่างทุลักทุเล พลางชี้มีดมายังเขา ด้วยใบหน้าที่แดงก่ำอย่างมาก ถอยออกไป ถอยออกไปอีก ทางที่ดีไปยืนข้างๆเตียงบรรทมเสีย เพราะข้าเวียนหัวเกินไปแล้ว ข้าต้องนั่งถึงจะคุยกับท่านได้ ได้ได้ข้าจะถอยออกไป หยู่เหวินเฮาค่อยๆถอยหลังกลับไปจนถึงข้างเตียง ก่อนจะนั่งลงบนเตียงทันที ทางด้านหยวนชิงหลิงนั้นเดินโซเซไปถึงโต๊ะ ทันทีที่เห็นเก้าอี้นางก็หย่อนก้นลงโดยทันที ทว่าทรงตัวนั่งได้ไม่มั่นคง จึงทำให้ล้มลงไปบนพื้น ส่วนเก้าอี้ก็ล้มหงายลงทับบนเข่าของนางพอดี นางจึงเตะเก้าอี้ออกไปอย่างหงุดหงิด แต่ก็ไม่มีทางที่จะดึงภาพลักษณ์อันดุร้ายกลับมาได้อีก ส่วนเจ้ามีดบ้านี่ก็หนักเสียเหลือเกิน เจ็บก็เจ็บข้อมือไปหมด จนไม่มีแรงจะยกมีดได้อีก ก่อนที่มันจะตกลงไปกับพื้นจนดังเคร้ง แล้วพอจะลุกขึ้นอีกครั้ง มือของนางก็ยกขึ้นพอดี จึงทำให้โดนเข้ากับมีดจนเลือดไหลออกมา นางนั่งตกตะลึงอยู่กับพื้นครู่หนึ่ง พลันคิดว่านี่ตัวเองจะเอามีดมาฟันคนอื่น แต่สุดท้ายคนที่เจ็บก็มีเพียงนางเท่านั้น ความโกรธกลับกลายเป็นความคับข้องใจ นางบิดปากอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะร้องไห้โฮออกมาเสียงดัง หยู่เหวินเห้าที่เห็นนางร้องไห้โดยไม่มีการรักษาภาพลักษณ์ใดๆ ราวกับเด็กน้อยที่โดนรังแกอย่างหนัก หัวใจก็กระตุกขึ้นมาอย่างไม่รู้ตัว ก่อนจะดูไปยังข้อมือของนางที่มีเลือดไหลออกมา โดยที่นางก็ยกมือขึ้นมาปาดน้ำตาอย่างไม่สนใจสิ่งใด จนเลือดเปื้อนอยู่บนใบหน้า ท่าทางดูน่าสมเพชเหมือนกับหมาป่าที่กำลังแพ้ เขาเดินเข้าไปหานางอย่างเงียบๆ แล้วดึงผ้าพันแผลที่นางเอาไว้เมื่อครั้งก่อนออกมา พลางนั่งลงพันแผลให้กับนาง ก่อนจะถอนหายใจออกมา เอาล่ะ ข้าผิดไปแล้ว ดีหรือไม่ อย่าร้องไห้เลย เดิมทีก็อัปลักษณ์อยู่แล้ว นี่เจ้าร้องไห้ก็ยิ่งอัปลักษณ์เข้าไปอีก หยวนชิงหลิงเมื่อได้ยินคำพูดนี้ก็ยิ่งร้องไห้เสียใจมากกว่าเดิม พร้อมกับผลักเขาออกไป ท่านออกไปเสีย ผู้ใดให้ท่านเป็นผู้ที่มือถือสากปากถือศีล แสร้งทำเป็นจริงใจกัน ที่ข้าตกมาอยู่จุดนี้ได้ก็เป็นเพราะท่านเป็นคนทำ หยู่เหวินเฮาถูกนางผลักล้มลงไปกับพื้น ก่อนจะเอามือกุมปากแผลไว้แล้วพูดออกมาด้วยความเจ็บปวด เจ้าผลักโดนบาดแผลของข้าแล้ว แล้วเหตุใดถึงยังไม่เห็นท่านตายเสียทีเล่า หยวนชิงหลิงกล่าวอย่างโกรธเคือง เขาขมวดคิ้วแน่น ก็ยังไม่เคยเห็นผู้ใดรีบเป็นหญิงม่ายมาก่อน สี่ภรรยา ข้าตายแล้ว เจ้าจะต้องร่ำไห้เสียใจแน่ นางเบิกตากว้างกล่าวอย่างโกรธเคือง จนลืมร้องไห้ไปเสียแล้ว ท่านตายแล้วข้าขอสัญญาเลยว่าจะไม่เสียน้ำตาให้ท่านเลยแม้แต่สักหยดเดียว ใช่สิ เจ้าไม่ร้องไห้หรอก ทั้งยังจะจุดพลุเฉลิมฉลองอีกเสียด้วย หยู่เหวินเฮากล่าวพร้อมเสียงหัวเราะ หยวนชิงหลิงเช็ดน้ำตาออก จุดพลุไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เป็นมิตรสิ่งแวดล้อม เป็นมิตรอะไร หยวนชิงหลิงมองดูใบหน้าอันหล่อเหลาของเขาที่ยื่นเข้ามา พลันนึกถึงเรื่องที่เขาเคยทำไว้กับตัวเอง พร้อมกับคิดถึงเรื่องที่ว่าหัวของนางจะอยู่บนคอได้อีกนานแค่ไหน ก็รู้สึกเวียนหัวอีกครั้ง แล้วความรู้สึกเสียใจพลันเอ่อล้นออกมา นางเอื้อมมือออกไป ซึ่งในตอนที่มือกำลังจะจับมีด เขาก็เอื้อมเท้าเตะมันออกไป และในขณะที่เขาเตะมีดนั้น เผอิญเตะไปโดนแขนของนางพอดี เตะจนแขนของนางเกือบหลุดออกจากบ่า ความเจ็บปวดเสียบแทงลงไปในใจ นางโมโหหนักจึงลุกขึ้นมาทันทีแล้วก็โจนเข้าไปพร้อมกับคำพูดที่เคียดแค้น ทำรุนแรงกับคนในครอบครัวงั้นหรือ ข้าขอเตือนท่านเอาไว้เลยนะว่า ห้ามตีข้า ข้าน่ารังแกขนาดนั้นเลยหรือไง ผู้ชายเจ้าชู้อย่างท่าน หยวนชิงหลิงต้องตาบอดแน่ถึงได้หลงชอบท่านได้ ผู้หญิงแบบนี้หากไม่ตาย ข้านี่แหละที่จะลงมือฆ่านางด้วยตัวเอง นางกระโจนเข้าไปพลางด่าเขาไปด้วยพร้อมกับทุบตีเขาไปที จากนั้นก็ขึ้นไปคร่อมบนตัวเขา ก่อนจะรัวหมัดลงบนไหล่ทั้งสองของเขา แต่น่าเสียดายที่ตอนนี้นางหมดแรงแล้ว แต่นางก็ยังคงทุบตีเขาต่อไป ซึ่งมันเหมือนกำลังทุบหลังอยู่เสียอย่างนั้น ไม่มีความรู้สึกเจ็บ แต่ทำให้รู้สึกสบายตัวอีกด้วย ทว่าบริเวณที่นางนั่งทับอยู่นั้น จะดูไม่เหมาะสมเท่าไหร่ เพราะมีบาดแผล ท่านอ๋องต้องให้ช่วยหรือไม่พะยะค่ะ เสียงของถังหยางดังแทรกเข้ามาจากด้านนอก อยู่เหวินเฮาตอบกลับอย่างยากเย็น จงรออยู่ด้านนอกห้ามเข้ามาเด็ดขาด พอสภาพแบบนี้ถ้าพวกเขาเห็นเขา พวกเขาจะไม่หัวเราะเยาะเขาไปตลอดชีวิตหรือไร เขากุมมือทั้งสองข้างของนางเอาไว้แล้วกล่าวอย่างขุ่นเคือง เจ้าพอได้แล้ว อย่าคิดว่าเพราะเมาแล้วข้าจะไม่กล้าลงมือกับเจ้า หยวนชิงหลิงที่มือทั้งสองไม่สามารถขยับได้ จึงใช้หัวกระแทกหน้าเขาโดยตรงจนเสียงตุบดังขึ้นมา นางกัดฟันกรอดพร้อมกับหัวที่สั่นระริก จมูกของหยู่เหวินเฮาถูกกระแทกจนเกือบแตกออกมา เจ็บจนน้ำตาแทบจะไหลออกมาแล้ว ก่อนจะกดมือดันคางของนางเอาไว้ หยุดซะ ได้ยินหรือไม่ หยวนชิงหลิงจึงหันหน้าหนีไปอีกทาง ก่อนจะอ้าปากแล้วกัดลงบนฝ่ามือของเขา เจ้าเป็นสุนัขหรือไรกัน หยู่เหวินเฮาโมโหอย่างหนัก จนอยากจะเตะนางให้กระเด็นออกไป แต่เมื่อมองเห็นความขุ่นเคืองบนใบหน้าอันแดงก่ำของนางแล้ว เขาก็รู้ตัวทันทีเลยว่าครั้งนี้เขาสร้างความเดือดร้อนให้กับนางแล้วจริงๆ และไม่คิดว่าจะเอาความอะไรกับนางด้วย ตอนที่เจ็ดสิบสี่ หยวนชิงหลิงตีเขาพร้อมกับกัดเขาอีกครั้ง พอความโกรธลดลงไปไม่น้อย ก็กลับมาเวียนหัวอย่างหนักอีกครั้ง จนนางถึงกับต้องกรอกตาไปมา ก่อนจะล้มลงไปทับบนร่างของเขา เวียนหัวจัง หยวนเฮาเมื่อเห็นว่านางไม่มีการขยับใดๆ เขาจึงผลักนางออก นี่ หยวนชิงหลิงบ่น พลันนอนคว่ำลงบนไหล่ของเขาแล้วพึมพำออกมา ข้าอยากกลับบ้าน นอนครู่หนึ่งก็จะได้กลับบ้านแล้ว หยวนเฮาโกรธหนักอย่างอธิบายไม่ได้ นี่นางมาอาละวาดเสร็จแล้วก็หลับไปเสียอย่างนี้เลยหรือ กลับบ้าน ได้ พรุ่งนี้จะส่งเจ้ากลับไป แต่ช่างน่าประหลาดใจจริงๆ สถานที่น่ารังเกียจอย่างจวนเจ้าพญาจิ้ง มีอะไรให้น่ารำลึกถึงนัก จากนั้นเขาก็ผลักนางออกไปอย่างลำบากลำบน แล้วมองดูนางที่นอนอยู่บนพื้นอันเย็นยะเยือก ก่อนที่นางจะขดตัวนอนอย่างไม่รู้ตัว หยู่เหวินเห้าถึงแม้จะโกรธหนัก แต่ก็อดไม่ได้ที่จะสงสารขึ้นมา แล้วเขาจึงค่อยๆอุ้มนางขึ้นมาราวกับว่านางตัวเบาหวิวเสียอย่างนั้น แม้ว่าบาดแผลของเขาจะสาหัสหนัก แต่การอุ้มนางขึ้นมาไม่ถือว่าเป็นเรื่องยากอะไร เมื่ออุ้มมาถึงเตียง คิดอยู่ครู่หนึ่ง จึงช่วยห่มผ้าให้นางอีกด้วย เขามองดูใบหน้าอันแดงระเรื่อของนางหลังจากที่อาละวาดแล้ว ก็พลันส่ายหน้าเบาๆ ช่างเป็นหญิงบ้าคลั่งเสียจริง เขาลุกขึ้นมาเปิดประตู กู้ซือและถังหยางสวีอีจึงรีบเดินเข้าไปหาทันที ก่อนจะชะโงกตัวเข้าไปดู ไม่ต้องดูหรอก นางหลับไปแล้ว หยู่เหวินเห้ากล่าวอย่างไร้อารมณ์ แล้วท่านอ๋องไม่เป็นอันใดหรือ สวีอีถามพลางลูบหู จะไปเป็นอะไรได้อย่างไรกัน หยู่เหวินเห้าที่เห็นว่าเขาลูบหูอย่างหนัก จึงไถ่ถาม เจ้ามีความแค้นกับหูหรืออย่างไรกัน ข้าถูกพระชายาเตะเข้า เจ็บจะตายแล้ว สวีอีกล่าวตอบอย่างน้อยใจ กูซือกับถังหยางถึงกับพากันหัวเราะออกมา พลางมองดูสวีอีอีกด้วยความสงสารพลางหน้าขัน หยู่เหวินเห้าอดไม่ได้ที่จะถามถังหยาง นางไปดื่มที่พระตำหนักฉินคุนเยอะเท่าไหร่กันแน่ กูซื่อตอบกลับ เห็นฉางกงกงบอกว่า ดื่มสุราดองดอกกล้วยหัวไปหนึ่งจอกพะยะค่ะ หนึ่งจอกนี่ต้องใหญ่ขนาดไหนกัน ถึงได้เมากลายเป็นสภาพเช่นนี้ได้ สวีอีถึงกับเบิกตากว้าง กู้ซือกางมือออกแล้วประสานมือเข้าหากันพร้อมกับตอบ จอกใหญ่ขนาดนี้ ในขณะที่เขาพูด มือก็ค่อยๆเข้าหากันจนมือทั้งสองผสานกันเท่าจอกสุราขนาดหนึ่งนิ้ว สวีอีถึงกับตะลึง จอกเล็กแค่นี้ จอกแค่จอกเดียว ไม่น่าจะใช่สุราดองดอกกล้วยหัวละมั้ง ก็ช้างกงกงบอกอย่างนี้ ทางหยางเองก็ไม่อยากจะเชื่อเช่นกัน นี่คงจะไม่ใช่ว่าแกล้งเมาหรอกนะพะยะค่ะ หยู่เหวินเห้าคิดว่าบางทีก็อาจจะเป็นไปได้ การอ้างว่าเมาเพื่อก่อความวุ่นวาย กู้ซือกล่าวด้วยใจที่หวาดผวา แกล้งเมาคงจะเป็นไปไม่ได้หรอก ในเมื่อนางได้อาละวาดในพระตำหนักฉินคุนไปแล้ว เจ้าไม่รู้หรอว่ากว่าในตอนที่ข้าไป สิ่งของในพระตำหนักของไท่ซางหวงที่สามารถทุบทำลายได้ ล้วนถูกทำลายหมดแล้ว ด้านไท่ซางหวงนั้นหลบอยู่ข้างเตียงลั่วฮั่น ส่วนฉางกงกงก็เปื้อนอาเจียนไปทั้งตัว ซึ่งนางนั้นกำลังยืนด่าทออยู่บนโต๊ะ เพียงแต่ไม่รู้ว่ากำลังด่าทออะไร พูดจาราวกับไม่ใช่ภาษาเป่ยถัง ทั้งสามมองหน้าเข้าหากันด้วยสีหน้าที่รู้สึกสยดสยอง สวีอีค่อยยกนิ้วโป้งขึ้นมาพลางกล่าวด้วยเสียงสั่นระริก พระชายาผู้ยิ่งใหญ่ คนที่กล้าไปโวยวายในพระตำหนักฉินคุนนั้นไม่เคยมีเกิดขึ้นมาก่อน ถึงขนาดที่ไท่ซางหวงไม่เอาโทษ ทั้งยังเรียกให้กูซือไปส่งนางกลับจวนด้วยตัวเอง ช่างอะไรที่น่ามหัศจรรย์เสียจริง อยู่หวนเฮาถึงกับประหลาดใจว่าผู้หญิงอัปลักษณ์มีดีอะไรที่เข้าตาเสด็จปู่กัน ถึงได้ตามอกตามใจนางได้บ่อยครั้งเช่นนี้ เป็นเช่นนี้แล้ววันข้างหน้า นางทำตัวหลงระเริงเล่า ทางหยางสั่งให้แม่นมสี่และแม่นมฉีอยู่ดูแลหยวนชิงหลิง ส่วนพวกเขาทั้งสี่เดินออกไปหาสถานที่เจรจากัน กู้ซือสะบัดชายผ้าออกแล้วนั่งลง ก่อนจะหรี่ตาอันแหลมคมของเขาลง ท่านอ๋อง เรื่องอภิเษกพระชายารอง ท่านคิดอย่างไรบ้าง วันนี้โสฟูฉู่เข้าวังแล้ว เพราะได้ยินว่าทางเจ้าพระยาจิ้งเข้าให้การยืนยันว่าหยวนชิงหลิงเต็มใจที่จะทำตาม วันนี้โสฟูฉู่จึงเข้าเฝ้าฝ่าบาทเพื่อตอบรับการมั่นหมาย แต่กลับไม่คิดว่าฝ่าบาทจะบอกว่าพระชายาไม่ยินยอม เรื่องงานอภิเษกจึงถูกวางไว้เท่านั้น ในตอนที่ข้าพบกับโสฟูฉู่ด้านนอก ไม่อยากพูดเลยว่าเขาน่าเสียมากเพียงใด ทั้งยังถกเถียงกับฝ่าบาทอีกด้วย ทังหยางกล่าวต่อ หากเป็นเช่นนี้ โสฟูฉู่คงยิ่งเกลียดชังเจ้าพระยาจิ้งแล้ว เขาเหลือบมองไปยังพระชายา จนเกือบจะฟันพระชายาออกเป็นชิ้นเสียแล้ว กู้ซือพูดไปพลางหันไปมองหยู่เหวินเห้า เป็นเพราะพระชายาไม่ยินยอม หรือเพราะท่านไม่ยินยอมกันแน่ หยู่เหวินเห้าตอบกลับอย่างนิ่งเฉย เพราะข้าไม่ยินยอม เพราะเหตุใดกัน กู้ซือไม่เข้าใจ เพราะถ้าหากอภิเษกกับคุณหนูรองแห่งตระกูลฉู่ ต่อให้ตระกูลฉู่ไม่ให้การช่วยเหลือเขา ก็ไม่มีทางที่จะลงมือกับเขา อย่างน้อยๆ สามารถตัดศัตรูออกไปได้อีก อีกอย่างเป็นศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดเสียด้วย หยู่เหวินเห้าสีหน้าเย็นชา ข้าไม่เคยคิดที่จะสู่ขอฉู่หมิงหยาง นางได้ข่าวว่านางมีรูปลักษณ์คล้ายคลึงกับพระชายาฉีอย่างมาก กู้ซือกล่าวด้วยเสียงเบาๆ พร้อมกับมองเขาอยู่ตลอด หยู่เหวินเห้าเหลือบสายตามองเขาทันที รูปลักษณ์คล้ายคลึงกันแล้วจะเป็นอย่างไรเล่า ในเมื่อไม่ใช่นาง กู้ซืออดไม่ได้ที่จะพูดขึ้น ต่อให้เป็นนางจริงๆ ก็ไม่อาจที่จะพิเศษด้วยได้ หยู่เหวินเห้าเงียบลงทันทีก่อนจะค่อยๆจ้องกูซื่อเขม็ง เจ้าชักจะพูดมากเกินไปแล้ว กู้ซือส่ายหน้า พูดมากเพราะหวังดี การที่มัวแต่จดจำผู้ที่ไม่ควรนึกถึง จะทำให้รอบกายของท่านมีแต่อันตราย ทั้งยังสามารถทำลายความสัมพันธ์ระหว่างท่านกับชีอ๋องได้ ถังหยางอยากจะปรบมือเห็นด้วยอย่างมาก แต่เมื่อเห็นสีหน้าอันบูดบึ้งของฉู่อ๋องแล้ว เขาจึงอดทนเอาไว้ ปล่อยวางเสียทีเถอะ กู้ซือกล่าว หยู่เหวินเฮาไม่พูดไม่จาพร้อมกับทำหน้าเสีย กู้ซือรู้ดีว่าพูดไปเขาก็ไม่ฟังจึงลุกขึ้น เอาล่ะ ข้าขอตัวกลับจวนก่อน วันนี้ข้าต้องเข้าเวร พูดจบเขาก็ประสานมือกล่าวลา แล้วหันหลังเดินจากไป ถังหยางยังอยากให้เขาพูดอีก เพราะมีบางอย่างที่เขาอยากจะพูด และไม่เหมาะสมที่จะพูดออกมา แต่ว่ากูซือเป็นสหายกับท่านอ๋อง ท่านอ๋องไม่เคืองเขาจริงหรอก หยู่เหวินเฮานั่งนิ่งครุ่นคิดอยู่นาน ช่วงนี้มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมาย แต่นั่นกลับทำให้สมองของเขาโปร่งใสมากขึ้น หลังจากที่มารผจญในใจค่อยๆหลุดออกมาทีละตัว ราวกับกำลังจะจัดเตรียมงานใหญ่ เขาไม่อยากจะถูกลากตัวเข้าไปเกี่ยวข้อง แต่เขานั้นกลับไปอยู่ในใจกลางน้ำวนนั้นแล้ว อีกทั้งครั้งนี้จะเอาตัวหยวนชิงหลิงไปปฏิเสธเรื่องการอภิเษกอีก ไม่ว่าจะจงใจหรือไม่ แต่มันก็สร้างปัญหาให้นางไปแล้ว เดิมทีคิดว่านางจะมาเพื่อด่าทอเล็กน้อย แต่ไม่คิดเลยว่าจะเมาจนอาละวาด ทั้งยังกล้าเอามีดมาเพื่อเรียกร้องความยุติธรรม เมื่อนึกถึงใบหน้าแดงก่ำที่เต็มไปด้วยความโกรธเคืองของนางแล้ว เขาก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมา นางเคยจัดฉากกับเขา คราวนี้ก็นับว่าเท่าเทียมกันแล้ว ถังหยางที่เดิมทีเห็นว่าเขากำลังโกรธจัด จึงได้แต่ยืนอยู่ตรงนั้นอย่างเงียบๆ แต่กลับคิดไม่ถึงว่าเขาที่กำลังโมโหอยู่จะหัวเราะออกมาได้ วันนี้ช่างแปลกประหลาดสิ้นดี อยู่เหวินเฮาลุกขึ้นยืน ข้าเหนื่อยแล้ว ขอกลับไปพักผ่อนก่อน พวกเจ้ามีสิ่งใดต้องไปทำก็ไปทำเถอะ มิต้องมาคอยปฏิบัติข้าตลอดเวลา บาดแผลของข้าไม่ได้สาหัสขนาดนั้นแล้ว ว่าไป ทานยาเม็ดจือจินข้อนั้นของซุนอ๋องดีกว่านะพะยะค่ะ ทังหยางกล่าวแนะนำ ไม่ล่ะ ไว้นั่นเถอะ ยังไม่รู้ว่าอีกเมื่อไหร่จะมีคนเข้ามาลอบสังหารอีก เพราะตอนนี้ข้านั้นได้ตกเป็นเป้าหมายของศัตรูเรียบร้อยแล้ว เยาเหวินเฮ่าไขว้มือทั้งสองไปด้านหลังแล้วเดินจากไปราวชายชราผู้สง่างาม คำพูดของเขานั้นเคร่งขรึม แต่น้ำเสียงกลับผ่อนคลาย ราวกับว่ามีความอดกลั้น ความอดกลั้นชนิดหนึ่งที่ไม่สามารถต่อกรได้ ขนาดคนที่มีสมองขี้เลื่อยอย่างสวีอียังสามารถมองออก อยู่เหวินเฮากลับมายังห้องพัก แล้วเดินไปมาอยู่หนึ่งรอบ สุดท้ายก็อดไม่ไหวที่จะนั่งลงข้างเตียงมองดูหยวนชิงหลิงที่หลับสนิทไปแล้ว ผมเผ้าหลุดลุ่ยปิดบังใบหน้า ปากอ้าเล็กน้อย มุมปาก เอ่อ หญิงอัปลักษณ์คนนี้นอนแล้วยังจะน้ำลายไหลอีกหรือ เขาจ้องมองดูนางที่นอนหงาย โดยไม่มีความงดงามเลยแม้แต่น้อย ก็อยากจะตบนางสักฝ่ามือให้ตื่นขึ้นมา นางยังรู้ตัวว่าเป็นพระชายาชูอยู่หรือไม่ ช่างน่าอับอายเสียจริง ในขณะที่เขากำลังดูหมิ่นนาง เท้าทั้งสองข้างของหยวนชิงหลิงก็พลันถีบผ้าห่มออกไป ก่อนจะพลิกตัว แล้วมือก็ฟาดเข้ามาตบหัวของหยู่เหวินเฮ่าพอดิบพอดี หยู่เหวินเฮ่าโกรธอย่างหนัก จึงอยากรู้ว่าในแขนเสื้อนั้นของนางมีอะไรซ่อนอยู่ ถึงได้ตีเขาเจ็บได้ถึงเช่นนี้ ทันใดนั้นเขาก็นึกถึงวันที่อยู่ที่ตำหนักฉินคุน พวกเขาเข้าไปอยู่ในห้องเดียวกัน กล่องใบนั้นของนาง สายตาของหยู่เหวินเฮ่าจึงจ้องไปยังแขนเสื้อของนางโดยทันที เขาลังเลอยู่สักพัก ก่อนยกแขนเสื้อของนางขึ้นมาแล้วทำการค้นหา